หัวข้อนี้นะครับมาดูการ Export งานจาก Impress นะครับให้ออกไปเป็นไฟล์ PDF วิธีการเมื่อเราสร้างงานของเราใน Impress เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาที่เมนูแฟ้มครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่การส่งออก หรือจะเลือกที่ส่งออกเป็น PDF ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะปรากฏหน้าต่าง PDF Options ขึ้นมาให้กับเรานะครับ ในส่วนของ Range ตรงนี้นะครับ เราจะเลือก Export ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกหน้า Images ตรงนี้จะเป็นการเลือกปรับ Quality ของภาพนะครับ จะเลือกไฟล์ที่มีการบีบอัดน้อยที่ในส่วนของ lossless ตรงนี้ได้ หรือว่าถ้าต้องการให้เป็น JPEG compression ตรงนี้ก็เลือกได้ รวมถึง quality ด้วยนะครับ แล้วก็ทั่วๆไปนั้นนะครับ create pdf form ตรงนี้ก็ส่งแบบฟอร์มในรูปแบบของ pdf นะครับ export bookmarks ตรงนี้ก็เลือกได้นะครับ ตรงนี้ผมไม่เอานะครับ แล้วก็คลิกที่ export ได้เลย จากนั้นก็เก็บไฟล์งานของเรานะครับ ไว้ที่ desktop นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดดูด้วยนะครับ ผมจะตั้งชื่อใหม่ครับ เป็น test pdf นะครับ แล้วก็ save ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นลองไปเปิดไฟล์ดูครับ ตรงนี้นะครับ ไฟล์ที่เรา export ออกมานะครับ ก็จะเห็นได้แล้วว่าเราสามารถที่จะ export ไฟล์จาก Impress นะครับ ออกมาเป็นลักษณะของไฟล์ PDF ได้ ก็ลองนำเอาไปใช้งานกันดูครับกับวิธีนี้ครับ